สามสิบเจ็ด วังคีสะเถระวัตถุ เรื่องพระวังคีสะเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ สี่ร้อยสิบเก้า ผู้ใดรู้การจุติและการอุบัติ ของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นซึ่งเป็นผู้ไม่ติดข้อง ไปดีแล้ว และตรัสรู้แล้วว่าพราหมณ์ สี่ร้อยยี่สิบ ผู้ใดมีคติที่เทวดาคนธรรพ์และมนุษย์ ก็ไม่รู้ได้ เราเรียกผู้นั้นซึ่งเป็นอรหันตขีณาสพว่าพราหมณ์ สามสิบแปด ธรรมทินนาเถรีวัตถุ เรื่องพระธรรมทินนาเถรี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่วิสาขาอุบาสก อดีตสามีของพระธรรมทินนาเถรี ดังนี้ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ผู้ใดไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต เราเรียกผู้นั้นซึ่งเป็นผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล หมดความยึดมั่นถือมั่นว่าพราหมณ์ สามสิบเก้า อังคุลิมารเถระวัตถุ เรื่องพระองคุลิมานเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ สี่ร้อยยี่สิบสอง ผู้องอาจผู้ประเสริฐผู้แกล้วกล้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้ชำนะแล้ว ผู้ไม่หวั่นไหว ผู้ชำระแล้วและตรัสรู้แล้วเราเรียกว่าพราหมณ์ สี่สิบ เทวหิตพรามณวัตถุ เรื่องเทวหิตพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่เทวหิตพราหมณ์ดังนี้ สี่ร้อยยี่สิบสาม ผู้ใดระลึกอดีตชาติได้ เห็นสวรรค์และอบาย บรรลุภาวะที่สิ้นสุดการเกิด หมดภาระเพราะรู้ยิ่งเป็นมุนี เป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ พรามณวรรคที่ยี่สิบหกจบ รวมวรรคในธรรมบท หนึ่ง ยมกวรรค สอง อัปมาทวรรค สาม จิตตวรรค สี่ ปุพพวรรค ห้า ภาลวรรค หก บัณฑิตวรรค เจ็ด อรหันตวรรค แปด สหัสวรรค เก้า ปาปวรรค สิบ ทันทวรรค สิบเอ็ด ชราวรรค สิบสอง อัตตวรรค สิบสาม โลกวรรค สิบสี่ พุทธวรรค สิบห้า สุขวรรค สิบหก ปิยวรรค สิบเจ็ด โกธวรรค สิบแปด มลวรรค สิบเก้า ธรรมัทวรรค ยี่สิบ มัคควรรค ยี่สิบเอ็ด ปกิณกะวรรค ยี่สิบสอง นิรยวรรค ยี่สิบสาม นาควรรค ยี่สิบสี่ ตัณหาวรรค ยี่สิบห้า ภิกขุวรรค ยี่สิบหก พรหมณวรรค รวมเป็นยี่สิบหกวรรค อันพระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงไว้แล้ว รวมพระคาถาในธรรมบท ยมกวรรค มียี่สิบคาถา อปมาทวรรคมีสิบสองคาถา จิตตวรรค มีสิบเอ็ดคาถา ปุพพวรรคมีสิบหกคาถา บัณฑิตวรรคมีสิบสี่คาถา อรหันตวรรคมีสิบคาถา สหัสวรรคมีสิบหกคาถา ปาปวรรคมีสิบสามคาถา ทันทวรรคมีสิบเจ็ดคาถา ชราวรรคมีสิบเอ็ดคาถา อัตตวรรคมีสิบคาถา โลกวรรคมีสิบสองคาถา พุทธวรรคมีสิบแปดคาถา สุขวรรคมีสิบสองคาถา ปิยวรรคมีสิบสองคาถา โกธวรรคมีสิบสี่คาถา มลวรรคมียี่สิบเอ็ดคาถา ธรรมัทวรรคมีสิบเจ็ดคาถา มัคควรรคมีสิบเจ็ดคาถา ปกิณกะวรรคมีสิบหกคาถา นิรยวรรคมีสิบสี่คาถา นาควรรคมีสิบสี่คาถา ตัณหาวรรคมียี่สิบหกคาถา ภิกขุวรรคมียี่สิบสามคาถา พรหมณวรรคมีสี่สิบเอ็ดคาถา รวมพระคาถาทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ ทรงแสดงไว้ในนิบาต ในธรรมบทนี้ สี่ร้อยยี่สิบสาม พระคาถา ธรรมบทจบ พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อุทาน ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หนึ่ง โพธิวรรค หมวดว่าด้วยเหตุการณ์แรกตรัสรู้ หนึ่ง ปฐมโพธิสูตร ว่าด้วยเหตุการณ์แรกตรัสรู้สูตรที่หนึ่ง หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเมื่อแรกตรัสรู้ ประทับอยู่ณควงต้นโพธิพฤกษ์ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เขตตำบลอุรุเวลา สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคได้ประทับนั่งโดยบัลลังก์เดียว เสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน ครั้นล่วงไปเจ็ดวัน พระผู้มีพระภาคทรงออกจากสมาธินั้นแล้ว ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท คือธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้น โดยอนุโลมอย่างละเอียด ตลอดปฐมยามแห่งราตรีว่า ปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลม เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัส อุปยาสจึงมี กองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีการเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะได้รู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุ ปฐมโพธิสูตรที่หนึ่งจบ สอง ทุติยโพธิสูตรว่าด้วยเหตุการณ์แรกตรัสรู้สูตรที่สอง สอง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเมื่อแรกตรัสรู้ ประทับอยู่ณควงต้นโพธิพฤกษ์ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เขตตำบลอุรุเวลา สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคได้ประทับนั่งโดยบัลลังก์เดียว เสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน ครั้นล่วงไปเจ็ดวันพระผู้มีพระภาคทรงออกจากสมาธินั้นแล้ว ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยปฏิโลมอย่างละเอียด ตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรีว่า ปฏิจจสมุปบาทโดยปฏิโลม เพราะเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ คือเพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสจึงดับ กองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีการดับด้วยอาการอย่างนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้น ย่อมสิ้นไป เพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย ทุติยโพธิสูตรที่สองจบ สาม ตติยโพธิสูตร ว่าด้วยเหตุการณ์แรกตรัสรู้สูตรที่สาม สาม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเมื่อแรกตรัสรู้ประทับอยู่ณควงต้นโพธิพฤกษ์ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เขตตำบลอุรุเวลา สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งโดยบัลลังก์เดียว เสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน ครั้นล่วงไปเจ็ดวัน พระผู้มีพระภาคทรงออกจากสมาธินั้นแล้ว ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยอนุโลมและปฏิโลมอย่างละเอียดตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรีว่า ปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลม เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสจึงมี กองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีการเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ปฏิจจสมุปบาทโดยปฏิโลม อันหนึ่งเพราะวิชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะสังขารจึงมี เพราะสังขารดับไป วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงมี เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับอุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสจึงดับ กองทุกข์ทั้งมวลนี้มีการดับด้วยอาการอย่างนี้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทานเมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนาเสียได้ ดุจดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นสาดส่องท้องฟ้าให้สว่างไสวฉะนั้น ตติยโพธิสูตรที่สามจบ สี่ นิหุหุงกสูตรว่าด้วยผู้ไม่ตวาดว่าหึหึ สี่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเมื่อแรกตรัสรู้ประทับอยู่ณควงต้นอชปาลนิโครธ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เขตตำบลอุรุเวลา สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งโดยบัลลังก์เดียว เสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน ครั้นล่วงไปเจ็ดวันพระผู้มีพระภาคก็ทรงออกจากสมาธินั้น ครั้งนั้นพราหมณ์หุหุกชาติผู้หนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วยืนอยู่ณที่สมควร พราหมณ์นั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระโคดมผู้เจริญ บุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ และธรรมเหล่าไหนที่ทำให้บุคคลให้เป็นพราหมณ์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน พราหมณ์ใดลอยบาปทำได้แล้วไม่ตวาดผู้อื่นว่าหึหึ ไม่มีกิเลสดุจน้ำฝาดสำรวมตน เรียนจบเวท อยู่จบพรหมจรรย์ พราหมณ์นั้นไม่มีกิเลสเครื่องฟู ขึ้นในอารมณ์ไหนๆในโลก ควรกล่าวพรหมวาทะ ได้โดยธรรม นิหุ หุงกสูตรที่สี่จบ ห้า พระมณสูตรว่าด้วยความเป็นพราหมณ์ ห้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น ท่านพระสารีบุตร ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่านพระมหากัสสปะ ท่านพระมหากัจจยนะ ท่านพระมหาโกธิตะ ท่านพระมหากัปปินะ ท่านพระมหาจุนทะ ท่านพระมหาอนุรุทธะ ท่านพระเรวตะ และท่านพระนันทะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่านเหล่านั้น กำลังเดินมาแต่ไกล ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์เหล่านั้นกำลังมา ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์เหล่านั้นกำลังมา เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเป็นพราหมณ์โดยกำเนิดรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์ด้วยเหตุเพียงไรหนอ และธรรมเหล่าไหนที่ทำให้บุคคลให้เป็นพราหมณ์ พระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน บุคคลเหล่าใดลอยบาปธรรมได้แล้ว เป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ มีสังโยชน์สิ้นแล้ว เป็นผู้ตรัสรู้ บุคคลเหล่านั้นแลชื่อว่าพราหมณ์ในโลก พรามณสูตรที่ห้าจบ หก มหากัสสปะสูตรว่าด้วยพระมหากัสสปะ หก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น ท่านพระมหากัสสปะอยู่ที่ถ้ำปิปผลิคูหา อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้น ท่านพระมหากัสสปะหายจากอาพาธนั้นแล้ว มีความคิดดังนี้ว่า เอาละ เราควรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นแล เทวดาประมาณห้าร้อยองค์ ถึงความขวนขวายเพื่อให้ท่านพระมหากัสสปะได้บิณฑบาต ท่านพระมหากัสสปะห้ามเทวดาประมาณห้าร้อยองค์นั้นแล้ว ในเวลาเช้าครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ ตามทางที่อยู่ของคนจน ที่อยู่ของคนกำพร้า และที่อยู่ของช่างหูก พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระมหากัสสปะกำลังเที่ยวบิณฑบาตตามทางที่อยู่ของคนจน ที่อยู่ของคนกำพร้า และที่อยู่ของช่างหูก ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน ผู้ไม่เลี้ยงคนอื่น ผู้รู้จักตนดี ผู้ฝึกตนได้แล้ว ดำรงมั่นอยู่ในสารธรรม ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ผู้คลายโทษได้แล้ว เราเรียกว่า พราหมณ์ มหากัสสปะสูตรที่หก จบ